ครองที่ดินทั่วไทยไม่คิดเทียบชั้นนางเอกดังอาณาจักรใหม่เบลล่าราณีฝากถึงรักครั้งใหม่ขึ้นแท่นเศรษฐีนีที่ดินทุ่มห้าสิบล้านสร้างบ้านให้แม่ไม่ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษเป็นที่รู้จักกับบทบาทกรองแก้วจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางจากบุพเพสันนิวาสก่อนหน้านี้มีเรื่องให้คุณแม่ปราณีชื่นชมและภูมิใจมาแล้วทั้งชีวิตโดยก่อนหน้านี้เบลล่าเคยบอกว่าได้แอบซื้อบ้านหลังใหม่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณแม่ก่อนที่วันเกิดเบลล่าที่ผ่านมาคุณแม่ได้เซอร์ไพรส์กับด้วยของขวัญชิ้นใหญ่ไม่แพ้กันมอบโฉนดที่ดินเป็นของขวัญให้ลูกสาวสุดที่รักเรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักกันมากจริงๆขยันเซอร์ไพรส์กันอยู่ตลอดเลยไม่แข่งกับมินพิชยาที่โพสต์บอกว่าเกิดเป็นผู้หญิงต้องไม่หยุดสวยและไม่หยุดหาเงินค่ะเพราะถ้ามีเงินแล้วเราจะหาผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะทำงานเก่งน่ารักนิสัยดีมีหมู่บ้านเพราะอีกฝ่ายเป็นเจ้าของหมู่บ้านคือเราแข่งกับเขาไม่ได้เลยนะเพราะเขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านก็เลยชื่นชมเขาตรงนี้ว่าแบบเธอชนะไปเลยชอบประโยคสุดท้ายที่มีหมู่บ้านเราจะสู้เขาไหมถึงเรามีที่แต่เขามีหมู่บ้านถามว่าเราถ่ายตัวเองบ้างไหมมีที่ดินแต่ไม่ให้ใครนะคะแค่มีเฉยๆค่ะแต่ถ้าเขาเอามาให้เพิ่มก็โอเคหากถามถึงเรื่องความรักตอนนี้ก็ยังโสดอยู่และพูดถึงหนุ่มที่เข้ามาจีบต้องรวยกว่าไหมนางเอกสาวตอบว่าไม่จริงอะไรก็ได้มีความสุขและมีความสบายใจตอนนี้มีเข้ามาหรือยังก็มีคำๆแต่ไม่มีเวลาที่จะพูดคุยอะไรกับใครคุณแม่ยังคุยน้อยเพื่อนแนะนำไหมถ้าเป็นเพื่อนสนิทก็จะรู้แล้วแต่ถ้าวงนอกก็ส่งโปรไฟล์มาให้ดูแต่ก็เกรงใจเขามันไม่ได้มันแบบบางทีนอนทั้งยังไม่ได้ลบหน้าเลยมีเวลาให้ตัวเองก่อนไม่ค่อยได้เจอใครเลยเจอเพื่อนก็มาที่บ้านอยู่ได้มีความสุขมากได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างเติมเต็มแล้วคือก็มาทำถามแต่เอาจริงๆมันไม่มีเวลาไม่มีเวลาจะพูดอะไรกับใครขนาดกับแม่ยังน้อยจริงๆต้องนอนก่อนยังคงคอนเซปต์เดิมเลยกับคราวที่แล้ว